สวัสดีครับ ผมไอจาก ai it คลิปในวันนี้นะครับ เรามีกับ Smart Band รุ่นใหม่จากทาง SAMSUNG ครับ กับ Galaxy Fit สาม สายรัดข้อมือเรือนที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้แบบนี้เลยครับ นี่เป็นสายรัดข้อมือสำหรับใครที่ต้องการเน้นเรื่องของสุขภาพเรื่องของการออกกำลังกายเป็นหลักครับ แล้วก็หากใครที่กังวลเรื่องของการกินการดื่มน้ำในแต่ละวันนะครับ บอกเลยว่าเจ้า Galaxy Fit สาม เนี่ยจะทำให้เรามีวินัยในการกินในการออกกำลังกาย ในการดื่มน้ำในแต่ละวันมากขึ้นครับ หรือใครที่ต้องการจะลดความอ้วนแบบผมอย่างเงี้ยที่รีวิว Fit สาม เพราะต้องการจะนำมาใช้เพื่อลดความอ้วนนี่แหละครับ ว่าเขาสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างก็ไปชมกันครับ SAMSUNG Galaxy Fit สาม เรือนนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเขามาพร้อมกับเฟรมเครื่องแบบอลูมิเนียมทำให้ Galaxy Fit สาม มีความทนทาน และก็มีความพรีเมียมรวมกันอยู่ในเครื่องเดียว กับหน้าจอ AMOLED หนึ่งจุดหก นิ้ว มีค่าความหนาแน่นของพิกเซลรวมกันมากกว่า สามร้อยสอง พี พี ไอ ครับทำให้เวลาที่เรามองดู Data ต่างๆ ผ่านหน้าจอ Galaxy Fit สาม ตัวนี้ หรือมองข้อความเนี่ยเราสามารถมองได้อย่างคมชัดอ่านได้อย่างสบายตา นอกจากนี้หน้าจอของ Galaxy Fit สาม ยังมี Light Sensor มาให้ทำให้นี่คือสายรัดข้อมือหนึ่งเดือนในตลาดนะตอนนี้นะครับที่สามารถปรับความสว่างหน้าจอได้อย่างอัตโนมัติ และด้วยความที่ Galaxy Fit สาม เนี่ยมันเป็นสายรัดข้อมือที่เราใส่ได้ตลอดเวลา เพราะมันมีน้ำหนักที่เบา ใส่ไปไหนมาไหน แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัด อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับสายรัดข้อมือหรือ Smart Watch ก็คือเรื่องของมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่นครับ Galaxy Fit สาม เลยเนี้ยมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นอยู่ในระดับ ไอ พี หกสิบแปด และอีกหนึ่งมาตรฐานที่ SAMSUNG Galaxy Fit สาม เรือนนี้มีก็คือ ห้า เอ ที เอ็ม ครับมาตรฐานกันน้ำ ห้า เอ ที เอ็ม นั่นเท่ากับว่าเขาสามารถลงน้ำได้ลึกถึง ห้าสิบ เมตร และยังสามารถกันแรงดันน้ำที่ลึกอยู่ในระดับไม่ถึง ห้าสิบ เมตรได้ด้วย เวลาที่เราใส่ว่ายน้ำ ดำน้ำ เล่นอะไรก็ตามเนี่ย หรือโดนน้ำสาดอะไรก็ตามนะครับ Galaxy Fit สาม จะเอาอยู่กับคุณได้ตลอดวัน ตลอดกิจกรรมที่คุณไปทำแน่นอนครับ อันนี้คือข้อดีงามความดีงามในเรื่องของตัวเครื่อง Galaxy Fit สาม เรือนนี้ ส่วนการสั่งงานต่างๆของ Galaxy Fit สาม เรือนนี้นะครับ เขาจะมีปุ่มการสั่งงานอยู่ทางด้านขวาของตัวเครื่องเพียงแค่ปุ่มเดียวครับ ปุ่มนี้ใช้ในการกด back ย้อนกลับมาเวลาที่เราปัดดูข้อมูลต่างๆ จะกลับมาที่หน้า home ตลอดครับ และเราสามารถตั้งค่า shortcut ได้ว่าการกดเข้าสองครั้งจะเข้าแอปพลิเคชันอะไร ซึ่งอันเนี้ยผมตั้งเป็นการกดสองครั้งเพื่อเข้าไปสู่โหมดการออกกำลังกายครับ เพื่อความรวดเร็วในการใช้งานของเรา แบบว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็ราบรื่นมากขึ้น ส่วนการสัมผัสของหน้าจอนะครับ หากเราปัดไปทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นการดูการแจ้งเตือน และแอปไหนที่แบบเป็นแอปแชทนะครับ เราก็สามารถตอบ reply กลับไปได้เช่นกันครับ ผ่าน Galaxy Fit สาม เรือนนี้เลย ส่วนการปัดไปทางด้านขวาจะเป็นการปัดเพื่อดู tile ต่างๆ ที่เราตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดสุขภาพเรื่องของ Music Control สภาพอากาศอะไรพวกนี้นะครับที่เราสามารถตั้งได้ เจ็ด หน้าครับ ส่วนการปัดจากด้านบนลงมาจะเป็นการดู Quick Panel ที่เราสามารถกดทางลัดได้รวดเร็วมากขึ้น และการปัดจากด้านล่างขึ้นมาจะเป็นหน้า App Drawer ครับ ซึ่งหน้า App Drawer เนี่ยก็จะมีการเรียงแอปต่างๆ ที่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้แอปไหนอยู่ด้านบนอยู่ด้านล่าง อยู่ตำแหน่งตรงไหนได้เช่นกัน ผ่านการตั้งค่าผ่านมือถือนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อของ Galaxy Fit สาม เลยเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาสามารถใช้งานได้กับ Android โอ เอส เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้กับ iOS ได้ และ Android โอ เอส ที่สามารถใช้ได้ก็คือต้องเป็น Android สิบ ขึ้นไปครับ และถ้าเกิดว่าเรานำมาใช้งานร่วมกับ Samsung Galaxy Phone นะครับ แบบที่ผมใช้อยู่อย่างเงี้ย สามารถใช้งานฟีเจอร์ Camera Remote ได้ ก็คือเวลาที่เราจะถ่ายรูป สามารถใช้ Galaxy Fit สาม ตัวนี้เป็นชัตเตอร์ในการกดเพื่อถ่ายภาพได้เช่นกัน และฟีเจอร์อื่นๆที่สมาร์ทโฟน Android ทั่วไปสามารถใช้ได้อย่าง Music Control การดูคนโทรเข้ามา การดูข้อความ การตอบข้อความกลับพวกนี้ก็ยังคงสามารถใช้งานได้หมดอยู่นะ หากใครจะซื้อ Galaxy Fit สาม ตัวนี้ไปใช้กับสมาร์ทโฟน Android รุ่นอื่นๆ ก็ยังคงสามารถใช้งานได้ครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดที่เพิ่มเข้ามาใน Galaxy Fit สาม เรือนนี้ที่น่าสนใจที่จะซื้อให้ผู้ปกครองหรือว่าน้องๆเราใส่ก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Fall Detection ครับ เขามีฟีเจอร์คอยตรวจสอบการล้ม การหกล้มต่างๆ หรือเกิดการอุบัติเหตุต่างๆ บน Galaxy Fit สาม เรือนนี้ และพอผู้ใช้งาน Galaxy Fit สาม อ่ะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่ Smart Band เรือนนี้ทำต่อก็คือจะมี Emergency เอส โอ เอส ไปที่ Contact ของผู้ปกครองหรือที่เราตั้งไว้อยู่อย่างเช่น ผมตั้งว่าผมอ่ะจะส่งไปที่แม่กับพี่ชายผมใช่ไหมครับ มันก็จะสามารถ Contact ไปหาคนที่เราตั้ง Emergency เอส โอ เอส อยู่ได้ครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะ หากใครจะนำไปให้ผู้ปกครองหรือว่าให้น้องๆเราใส่เนี่ย ผมว่าตัวนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากๆ เพื่อความปลอดภัยของคนในบ้านเรากันเองด้วย หรือเพื่อความปลอดภัยของคนที่เรารักก็ตามนะครับ โอเคครับทุกคน ณ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของการวัดค่าสุขภาพต่างๆของ Galaxy Fit สาม เรือนนี้กันบ้าง Galaxy Fit สาม เรือนนี้สามารถวัดค่าอัตราการเต้นของหัวใจได้ เขาสามารถวัดแยกอัตราการเต้นของหัวใจให้เราดูเป็นข้อมูลได้เลยครับว่า ณ ช่วงเวลาที่เรากำลังพักผ่อนอยู่ทั่วไปเนี่ย อัตราการเต้นของหัวใจเราสูงเท่าไหร่ และตอนที่เราออกกำลังกายอัตราการเต้นหัวใจเราสูงเท่าไหร่ สามารถแยกดูข้อมูลได้อย่างละเอียดผ่านตัว Smart Band เรือนนี้ไม่จำเป็นต้องหยิบมือถือขึ้นมา และอีกค่าหนึ่งก็คือการวัดความเครียดที่นอกจากที่เราสามารถวัดความเครียดได้แล้วนะครับ เรายังสามารถควบคุมอาการหัวร้อน ควบคุมสติอารมณ์เราได้ ผ่านการฝึกลมหายใจผ่าน Galaxy Fit สาม ตัวนี้ได้อีกเช่นกันครับ ทำให้เราสามารถใจร่มๆลงมาเวลาที่เราเครียดจัดหรือว่าเวลาที่เรากำลังจะเดือดได้อยู่เช่นกัน และอีกหนึ่งค่าก็คือการวัดออกซิเจนในเลือด เพื่อที่เราสามารถดูได้ว่าณตอนนี้ออกซิเจนในเลือดของเราปกติไหม หรือว่าเกิดอาการผิดปกตินิดนึง เพื่อที่เราสามารถไปหาคุณหมอได้รวดเร็วได้ทันเวลานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี และการวัดค่าสุดท้ายนะครับก็คือการวัดการนอนครับ ซึ่งการวัดการนอนนะครับของ Galaxy Fit สาม ตัวนี้สามารถวัดช่วง Deep Sleep Light Sleep อาร์ อี เอ็ม Sleep ได้ หรือช่วงที่เราตื่นขึ้นมาตอนที่เรากำลังนอนอยู่ได้เช่นกันครับ ซึ่งเราสามารถดูข้อมูลต่างๆ ผ่านสายรัดข้อมือตัวนี้ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องหยิบมือถือขึ้นมาเช่นกันครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกครับ และสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ Galaxy Fit สาม เรือนนี้ก็ยังมีตัวช่วยในการคอยดูเรื่องของประจำเดือนมาให้นั่นก็คือ Cycle Tracking ครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่ต้องการดูแลสุขภาพเนี่ยสามารถใช้งานเขาได้อย่างเต็มที่มากขึ้นครับ นอกจากนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ หากใครที่ต้องการควบคุมอาหาร หรือคอยเตือนสติตัวเอง มีวินัยในตัวเอง ที่จะทำให้เรากินอาหารได้ครบตามแคลอรี่ หรือการดื่มน้ำในแต่ละวันเนี่ย Galaxy Fit สาม ก็มีตัวช่วยให้เราเช่นกันครับ Galaxy Fit สาม เนี่ยเวลาที่เราใส่ใช้งานอยู่นะครับ และเรากินข้าวหรือกินน้ำเนี่ยเราสามารถมาเพิ่ม Data ผ่านตัว Galaxy Fit สาม ตัวนี้ได้ว่า ณ ตอนนี้เรากินไปกี่แคลอรี่ อย่างเช่น มื้อเย็นผมกินสักประมาณ แปดร้อย แคลอรี่ เราก็สามารถ add เข้ามาใน Galaxy Fit สาม เรือนนี้ เพื่อคอยดูเพื่อสร้างวินัยในตัวเองในการกินอาหารในแต่ละวัน ในแต่ละมื้อได้เป็นอย่างดีมากขึ้นครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่หากใครกำลังควบคุมอาหารอยู่ จะเป็นตัวช่วยให้เรามีวินัยในการกินมากขึ้น หรือใครที่เป็นคนดื่มน้ำน้อยๆนะครับ ในแต่ละวันอ่ะแบบผมเองอ่ะผมเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมากๆ ซึ่งไปกับที่บ้าน ไปกับเพื่อน ไปกับคนสนิท โดนว่าประจำว่าอย่างเช่นกินหมูกระทะ กินแบบจนกินจะหมดแล้วเพิ่งดื่มน้ำไปหนึ่งแก้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะว่าเป็นประจำว่าในแต่ละมื้อของผมแทบดื่มน้ำน้อยมากๆ ในแต่ละวันดื่มน้ำน้อยมากๆ ซึ่งพอใส่ Galaxy Fit สาม ตัวเนี้ยมันมีฟีเจอร์หนึ่งครับนั่นก็คือการวัดการดื่มน้ำของเราครับ คือเวลาที่เราดื่มน้ำเสร็จเนี่ยเราสามารถมากรอกได้ว่าวันนี้เราดื่มไปกี่มิลลิลิตรแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าผมดื่มไม่ตามกำหนดที่ผู้ปกครองผมเขาล็อกไว้เนี่ยผมก็จะโดนเขาว่าได้ ถ้าเกิดเขามาเช็ค SAMSUNG Health ของผมนะครับ ก็มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะควบคุมวินัยของเราได้ดีระดับหนึ่งในเรื่องของการกินข้าว หรือว่าเรื่องของการกินน้ำก็ตาม Galaxy Fit สาม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้คุณได้เช่นกัน และในเรื่องสุดท้ายของคลิปวันนี้นะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่ของ Galaxy Fit สาม เรือนนี้นี่แหละ Galaxy Fit สาม เรือนนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเขารันระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า FreeRTOS ครับ เป็นระบบปฏิบัติการที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ใช้พลังงานเยอะทำให้เราสามารถใช้งาน Galaxy Fit สาม เลยเนี้ยได้ยาวนานสุดถึง สิบสาม วันในการใช้งานต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชอบเปิด Always On Display ในการใช้งานนะครับ Galaxy Fit สาม เรือนนี้ก็สามารถใช้งานได้ไม่ถึง หนึ่ง อาทิตย์นะครับ หากว่าเราเปิด Always On Display แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานทั่วไปไม่ได้เปิด Always On Display เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สอง อาทิตย์ ทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถและสิ่งที่คุณจะได้กับ Galaxy Fit สาม เรือนนี้ หากใครต้องการความปลอดภัยให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัวน้องๆของคุณนะครับ Galaxy Fit สาม มี Fall Detection ให้คุณ แล้วก็มี Emergency เอส โอ เอส ไปหาคุณด้วย เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ หรือใครที่กำลังจะควบคุมน้ำหนักนะครับ แบบผมเองอ่ะ ที่กำลังจะควบคุมน้ำหนักเนี่ย และต้องการตัวช่วยสักตัวช่วยนะครับ มาเพิ่มวินัยให้ตัวเราเอง Galaxy Fit สาม ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะตอนนี้เลย คลิปวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หากใครชอบคลิปนี้หรือมีอะไรสงสัย คอมเมนต์กดไลค์ได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ